สำหรับ EP นี้นะฮะก็จะพาทุกคนนะครับนั่งรถไฟนะฮะ จากสถานีเวียงจันทน์นะครับไปที่วังเวียงนะฮะโดย ชั้นธุรกิจนะครับชั้น VIP นะฮะก็ รอดูนะครับว่าจะพบเจออะไรบ้างนะครับในการโซโล่บินเดี่ยวนะครับเที่ยว รถไฟไทยตะลุยรถไฟลาวจีนนะฮะ ที่สถานีวังเวียงนะครับ ติดตามได้แล้ว ที่นี่นะ สถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพนะครับ ตรงดิ่งนะครับเป็นรถตู้นอนชั้น 2 นะฮะ ยิงยาวมาที่หนองคายนะครับก็ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับก็เป็นตั๋ว ที่นอนนะครับก็ การนอนรถไฟครั้งแรกนะครับก็ถือว่าสนุกดีนะ เป็นประสบการณ์การเดินทางอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่ ประหยัดนะครับแต่ว่าใช้ระยะเวลา
ก็สามล้อไปด่าน ด่านหนองคายนะครับ เพื่อจะข้ามฝั่งไป ลาว โดยตรง นี้ก็จะเป็น รถเมล์นะครับ ที่นั่งจาก ด่านนะเข้าไปที่ตลาดเช้าสปป.ลาว นี่ก็ 10 โมงนะ 10 โมง เดี๋ยวเข้าเวียงจันทน์ก่อนนะเข้าไปที่ตลาดเช้านะครับเวียงจันทน์ จาก ด่านประมาณ 12,000 กีบนะ 12,000 กีบ Survey สปป.ลาวนะครับ ครั้งแรกในรอบ 2 ปีกว่านะครับ จะไปนั่งรถไฟลาวจีนนะครับ ไปลองดูนะครับ ก็การเดินทางครั้งแรกนะครับ ในรอบ survey หลายปี เดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างสถานีรถไฟลาวจีนนะการเที่ยวแบบ no plan no script นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถบัสรถทัวร์ที่จะไปที่รถไฟลาวจีนนะ มาต่อรถอีกทีแต่พอดีมันยังไม่ถึงเวลาเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาเลาะไปหาข้าวกินก่อนจะหาเลาะไปหาข้าวกินก่อน เริ่มหิวข้าว บ่ายโมงเดินทางไปสถานีรถไฟจีนลาว อันนี้ก็อยู่แถวสถานีรถบัสที่จะไปรถไฟลาวจีน ก็จะมีร้านของกินอะไรเยอะแยะมากมายถูกๆนะครับของกินเพียบเลยของกินเยอะมากเลย ก่อนเดินทางต่อไปที่สถานีรถไฟนะก็มาแวะ กิน เบียร์ลาวนะครับแวะกินเบียร์ลาวแถวข้างสถานีรถบัสนะครับ นี่ แวะกินเฝอลาวก่อน แวะกินเฝอลาวก่อนนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู จัดไปก่อน อันนี้มาจัด เฝอลาวก่อน มาจัดเฝอลาวกับเบียร์ลาวก่อน ดูเครื่องปรุงนะดูเครื่องปรุง มีอะไรของไทยทั้งนั้นเลยนะดูเครื่องปรุง ของไทยทั้งนั้นเลยเครื่องปรุง ใส่ไปก่อน เฝอลาว เขามีอะไรให้กินก็กินไปนะครับเฝอลาว เครื่องปรุงส่วนมากก็จะเป็นของไทยนะ ใส่หมดเลย เครื่องปรุง อร่อยใช้ได้เลยนะครับ สุดยอดเลยเฝอลาว ก็เดี๋ยวดูว่าถ้าไปถึงสถานีรถไฟแล้ว จะมีตั๋วไปวังเวียงไหมนะครับ ถ้ามีตั๋วก็ยาวแต่ถ้าไม่มีตั๋วก็เดี๋ยว <laughs> มาดูว่าจะทำไงต่อ ถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟ ความเร็วสูงลาวจีน เวียงจันทน์นะ ใหญ่โต ใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่า <laughs> จะซื้อตั๋วยังไงแล้วจะมีตั๋วไปวังเวียงไหมนะครับ ถือว่าใหญ่โตใช้ได้เลยนะครับกว้างใหญ่ใหญ่โตใช้ได้เลย กว้างใหญ่ใหญ่โตมากเลย ก็มีกลุ่มทัวร์มานะ มีกลุ่มทัวร์มา เยอะอยู่พอควรนะ โอ้ กว้างใหญ่ใหญ่โตมากนะครับ เยี่ยมเลยมีทัวร์มา เป็นกลุ่มๆนะมีทัวร์มาพอสมควรเป็นกลุ่มๆ เดี๋ยวจะไปดูว่าจะมีตั๋วรถไฟไปวังเวียงไหมนะครับเดี๋ยวมา ไม่ได้จองล่วงหน้านะครับวันนี้คือมา walk in เลยนะลองดู สวัสดี FC ทุกคนนะครับตอนนี้ ผมถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟ ความเร็วสูง ที่ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เดินทางจาก ตัวเมืองเวียงจันทน์มาที่นี่ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับนั่งรถเมล์ ว่า กว้าง นะครับ เดี๋ยวจะมา walk in ลองดูว่าจะจองตั๋วแล้วก็ไปวังเวียงได้ไหมนะครับ สบายดีสปป.ลาวแล้วก็ FC คนไทยรวมถึง FC คนจีนแล้วก็ทั่วโลกนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟ ความเร็วสูงนะครับนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อไปที่คุนหมิงประเทศจีนนะครับ โดยรถไฟ เส้นนี้ก็ เรียกว่ายาวไปถึงคุนหมิงประเทศจีน 12 ปันนานะครับพอไปถึงคุนหมิงแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ ก็ถือว่า มาครั้งแรกนะครับมา survey ครั้งแรก แล้วก็มา walk in ซื้อตั๋วหน้างานนะครับ จะลองดูว่าจะมีตั๋วไหมนะครับลองมาสัมผัสบรรยากาศ นั่งรถไฟลาวจีนดูครั้งแรกนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่า มาแบบไม่มีแผนนะครับก็ไปเรื่อยเปื่อยนะครับคลิปนี้คือ no plan นะ โอเคเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อตั๋วก่อนนะถือว่ากว้างใหญ่ อลังการดีนะครับ ลองไปซื้อตั๋วก่อนนะ ดูคนคึกคักดีนะครับ เพียบเลย มีแบบว่ามา รอคิวซื้อตั๋วกันเพียบเลย เนี่ ดูนะครับ นี่มันรอคิวซื้อตั๋วรถไฟกันนะครับเพียบเลย เดี๋ยวจะลองมาซื้อดูว่า จะได้ไปไหมนะครับดู ซื้อตั๋วเพียบเลย เรียกว่ามาซื้อแบบ walk in แล้วก็ จะลองดูว่าจะได้เดินทางไหมนะครับ อันนี้คือมารอจองปี้รถไฟนะ คนเยอะมากเลย ต้องรอคิวจองปี้รถไฟนะดู คนเพียบเลย ไม่รู้จะได้ปี้หรือเปล่า อันนี้ก็เข้ามาถึงข้างในสถานีรถไฟ ความเร็วสูงลาวจีนแล้วนะ กว้างใหญ่ดีเหมือนกันนะ พอดีมาช้าก็เลย จอง walk in หน้างานก็เลยได้ตั๋ว VIP นะครับ 370,000 นะตั๋ว VIP ก็มีห้องรับรอง VIP เดี๋ยวไปห้องรับรอง VIP ดู ตั๋ว Business ธุรกิจ จะเป็นไงนะ อันนี้เป็นห้องรับรอง VIP นะ เดี๋ยวเดินทางกันนะครับได้เวลาแล้ว นี่เป็นชั้นธุรกิจนะ ขึ้นรถไฟ
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງຂ້າງເທິງຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ. ສຳລັບຈອກນ້ຳ ຄັນຮົ່ມ ແລະ ຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ. ສຳລັບຈອກນ້ຳ ຄັນຮົ່ມ ແລະ ເຄື່ອງອື່ນໆ ແມ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄວ້ຂ້າງເທິງ ໂดຍໃຫ້ຮັກສາໄວ້ໃກ້ກັບໂຕທ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຕົກໃສ່ຄົນອື່ນໄດ້ຮັບບາດເຈັບ. ສ່ວນກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ຂອງທ່ານ ໃຫ້ວາງໄວ້ຈຸດວາງກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ທາງລົດໄຟກຳນົດ. ສະຖານີຕໍ່ໄປແມ່ນສະຖານີວັງວຽງ.
女士们、先生们，刚上车的旅客，请按车票对号入位。随身携带物品，请放在行李架上，较大物品请放在大件行李架。
Passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or in the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. We are now arriving at the Vang Vieng station.
เรานั่งอยู่บนรถไฟนะคะ นั่งจากเวียงจันทน์ไปที่หลวงพระบาง
เขาถ่ายรูปบ่ขึ้น
ถ่ายรูปบ่ขึ้นเลย น่ารัก
อันนี้ก็เป็น Business Class นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน เวลาที่ท่านเก็บມ້ຽນກະເປົາ ແມ່ນຫ້າມບໍ່ໃຫ້ວາງທັບ
สถานีวังเวียง ตอนนี้ก็มาถึงแล้วสถานีวังเวียง สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ สถานีวังเวียงนะครับ โอ้โห นี่มันดูแล้วมันเวอร์วังอลังการเหมือนกันนะ แล้วก็วิวนี่โอ้โห สุดปังมากนะฮะ
FC คนไหนนะครับสนใจจะมาจอยทริปนะครับ
เรียกว่าวิวนี้
Work and Travel กับผมนะครับก็
สุดยอดมากเลย
สามารถที่จะโทรติดต่อนะครับตามเว็บไซต์นะครับตามไลน์ที่วางไว้นะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับ EP หน้านะครับ ยังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะที่วังเวียงนะครับสำหรับคนที่สนใจเป็นสปอนเซอร์นะครับ FC คนไหนสนใจนะครับทำงานร่วมกันนะครับเป็นสปอนเซอร์ผมยินดีนะครับ สามารถที่จะเมลมาที่ tavorninvestor@gmail.com ได้เลยนะฮะ